สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีช่วงเช้าๆเนาะครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกท่านไปล่า มิ่มเนาะครับ ล่ามิ่มหาน้ำหวานป่าคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มากับสี่สาว น้องแพรวครับ
จ้า
น้องแยม
สวัสดีจ้า
จูดี้
จูดี้รับ
รับอย่างเดียววันนี้ <laughs> สวัสดีกันเร็ว สวัสดีกัน
เต็มกระตาแล้ว
<laughs> เหมือนหลายเด้ เต็มกระตา มื้อนี้อากาศค่อนข้างเย็นเนาะครับ อากาศสดชื่นดี ขึ้นโคกครับพี่น้องมื้อนี้เฮาขึ้นโคกเนาะปกติเฮาจะไปน้ำห้วยน้ำหนอง ลงทงลงทาไปบนครับมื้อนี้ขึ้นโคก แต่ว่าปลาหน่อไม้นี่หลายเนาะครับ อยู่น้ำโคก จากที่ผมเคยมาหาหนูหานั่นหานี่แหละครับ เดี๋ยวเฮาไปลองเลาะหาเบิ่งครับน้ำปลาหน่อไม้น้ำโคกปันเจียมีเนาะ ถึงที่หมายเฮาแล้วครับพี่น้อง บริเวณนี้ป่าไผ่หลายเนาะครับป่าไผ่หน่อไม้ไร่เนาะ เดี๋ยวผมจะลองหาเบิ่งครับปันเดียมี
พี่ตุ้มเข้าไป หาเบิ่งในกอไผ่แล้วจ้า มีบ่ล่ะพี่ ยังบ่ทันได้เห็น
แม่แพ้วอันนี้แม่มะขามเทศที่กำลังสิเกิดบ่
บ่ บ่แม่นลูก
ไม้ไผ่ไร่เนาะครับ หกๆจังซี่ก็เป็นตามีครับพี่น้อง ช่วงนี้ใบไม้บ่ทันได้โลนคักเนาะครับก็ยังรกๆอยู่เราต้องหาเบิ่งดีๆจักหน่อย ไปต่อครับ บริเวณนี้เป็นคลองน้ำไหลมาจากโคกเนาะครับพี่น้อง น้ำจะมีไหลมาอยู่ตลอด อาจจะมีครับ เพราะว่าหม่องใดมีน้ำต้องมีมิ่มครับ ใช้เวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง ผมหาฟังทั้งพี่ บ่มีเลยเนาะ น้องแพรวกับน้องแย้มถ่าอยู่พุ่นครับ <laughs> เหลือฟังทางนี้เนาะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องไปหา ฟังทางนี้ก็กอไผ่หลายขึ้นครับ อีหล่าคือบ่ขึ้นนำแม่ลูก <laughs> สตาร์ทบ่ติดว่ะ อีหล่าไปไส ฮะ
จัดการจูดี้
<laughs> ไปแล้วครับ ย่างเลาะแล้ว ไปต่อครับพี่น้อง เลาะหาไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้ต้องมีน้ำหวานให้น้องแย้มกินจนได้แล้วครับ
ไม่มี ไม่มี
หาไปเรื่อยๆเนาะ ไปลูก อีหล่าอย่าเข้ามาฮกหลาย เดี๋ยวเขาสิหาทางในดอก
แล้วที่สิได้อีพอเนาะ
<laughs> บ่มีเนาะครับ ป่าไผ่ฮกๆนี่เป็นตามีเนาะครับ โอ้ บ่มี
เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นแล้ว
อยู่ไส
อยู่ตรงนี้
เอาแม่นอยู่หวาลูก
เห็นตรงนี้ อ้วนๆ
ไส
นั่นน่ะ
อู้ แม่นอีหลีครับ โอ้ น้องแย้มคือตาดีแท้วะ โอ้ อีหล่าอย่ามาใกล้เด้อ โอ้ บัดแท้ๆ อยู่ก่อนี่ครับพี่น้อง บ่ฮกปานใดเนาะ หม่องโล่งๆเลยครับ ผมละไปหาอยู่ข้างใน น้องแย้มคือตาดีแท้วะ แล้วฮู้จักพร้อมว่านิ่มเป็นจั่งใด
เห็นแต่ก้นก็เลยฮู้
ฮังบักใหญ่เลยครับ ฮังแรกของเฮา ฝีมือน้องแย้ม โอ้ หาเองกินเองเลยตัวนี้ สุดยอด สุดยอด นะครับ น้องนิ่มเฮา มาดูว่าจะมีน้ำหวานบ่นะครับ น้องแพ้ว พ้อแล้ว น้องแพ้ว พ้อแล้ว แม่น น้องแย้มเห็น
พากันพ้อแล้วจ้า ผู้ใดเป็นคนเห็น
อีหลาเป็นคนเห็น
อีหลาเป็นคนเห็น อีหลาก็หูจากหางมิม
เพราะว่าอีหลาเห็น อีพอจงไปเอาอีหลาก็เลยเห็นก้นมันอีหลาก็เลยหัวมันเป็นทางนี้
พามาเอาดูแล้วจะว่าจำได้
หาเองกินเองเลยแล้วบัดนี้
จนว่าหูจัก <laughs> หาเองกินเองเลยตัวนี้ เออเก่งแต่ว่า
ถ้าไปเอาดูหลายเจ้ ไม่จำได้พี่ลูกเก่งแต่ว่า
<laughs>
เนี่ยอย่ามาใกล้นะอย่าบอกนะพ่อที่เอาให้นะ
มาพี่เลย
ทางนี้เอาง่ายอยู่นะครับ
พาน้องแย้มมาหา น้องแย้มก็หาเอา
หาเองกินเองเลย
ไม่มี
บ่รู้ว่าจะมีน้ำหวานบ่เนาะ
ใส่เหรอท่านได้เห็นหางอยู่
อันนี้น้องแพ้ว เห็นบ่
ใส่
นี่
อ๋อ ข้างล่าง
ว่าค่อยเขาขี่ลงดิน
สิบ่ได้มุดขี้ดินแห้งอาหาซะบ่
อยากอยู่ดิน เอิ้นน้องมาลูกเอิ้นน้องมา เอาง่ายอยู่ต่ำเนาะเขาบ่เคยเห็นห้างต่ำจังซี่เนาะน้องแพ้ว
จ้ะ
มันก็ บ่ถือว่าอันนั้นดอกส่วนมากก็ ต่ำอยู่ดอกเนาะ <laughs> ปลาป่ามงาป่ามก็ต่ำอยู่
ปกติของเขาละ
เพราะมันจะอยู่หกหกที่ไหนได้อยู่เป็นเปลี่ยนหาหม่องหกหกบ่เห็นเลยครับ
หกอยู่นี่ ในป่าไผ่ก็หกอยู่
อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้บงหวานเนาะ คนหน่อไม้บงหวานส่วนมากจะอยู่จังซี่เนาะน้องแก้ว ที่ไหนอย่ามาใกล้ลูก
อุ้มน้องมาหยัง
เอาน้องไว้พุ่นละ
แม่เขาตื่นแล้ว
นี่ครับ
เขาเปิดแม็กแบบ
ดูดิอย่ามาใกล้นะ
จุดนี้อย่าพอเด้อลูกเด้อ ดำจุ่มกุ้มคือกัน นี่ปะ
ยังสวยอยู่โอ้
โอ้
น้ำหวานก็มี
เต็มเลยนั่นน่ะ
น้ำหวานเต็มเลยครับ โอ้เดี๋ยววันนี้
โอ้
เดี๋ยวตัดเอากัน
มาให้พี่ตุ่มตัดออกมาจ้า หางอ้วนตุบเลย
โอ้ นั่งในกินสมใจนั่งอ่ะ
<laughs> อยากแห้งติ
นั่งเองกินเองเลย ตาดีก็พอไป
แม่เขาบ่แตกเนาะ
คันเฮาเป่าควันใส่แล้ว
แม่เขาบ่บิน
เขาสิคิดว่าเป็นคือไฟไหม้นะเขาสิบ่ตื่นมากมาย คันเฮาบ่เป่าควันใส่เลยเขาสิตื่น
แม่แพ้อีหล่าคุณลุงให้น้อง
จ้า
น้องนอนหวะ
แม่ก็คืออีหล่าเห็นน้องย่างหาหยังก็บ่ฮู้
ปุ่นปุ่น ขุดเองเลยบัดนี้
น้องขุดหลุมน้อยกว่า
มัน
แล้วก็เลยขุดให้
จังได๋ล่ะ
เอาได้บ่ หนีบหนังเจ้าของอยู่ โอ้ มีน้ำหวานอยู่นี่ ออกมาแล้วจ้า
โอ้น้ำหวานเต็มเลย น้ำหวานแน่นเลยครับ
เต็มเปียเลยจ้า
เดี๋ยวเขาเมียเอาเมียเขาออกก่อนนะครับเอาไว้ใกล้ๆกอนี่แหละ
จ้าจ้าอ่ะเอาออกเลยพี่ แม่เขากระลาย
ทั้งบ่ใหญ่แต่ว่ามีน้ำหวานเสียเนาะ ไอ้ห้างใหญ่ๆที่เฮาไปเอาบัดบ่มีน้ำหวานเนาะ
เนาะ ห้างน้อยๆผัดมีเนาะ ห้างน้อยๆน้ำหวานหลาย
ได้หมาน
ห้างน้อยๆน้ำหวานหลายห้างใหญ่ๆบ่ค่อยมี เปิด
ห้างน้อยๆแต่น้ำหวานแน่นเนาะ
เต็มเปียเลยจ้ะ พุ่นน่ะ อู้ ไปเอาไปให้ลูกสาวกินบัดนี้
เนาะละ
เอาแล้ว
อีหลาเห็นอีหลากินเลย
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
คุณลุงให้จูดี้ลุงยังไง
ฮะเฮ็ดหยัง
คุณลุงให้จูดี้นอน
ลูกมีน้ำหวานพร้อม อีหลาเป็นคนเห็น
นอนอยู่ตรงไหน
นี่นะกัดเบิ่งดู
กัดเบิ่งดู
กัดให้นาๆเบิ่งดู เยี่ยมเลย
พุ่นน่ะจ้า
ถือใจเป็นยังบาดนี้ แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บ
เอาใส่ถุงไว้ก่อนนะมันสิเหี่ยเนาะใส่ถุงไว้ก่อนเดี๋ยวอีพ่อพาไปหาอีก
สมใจอยากบ่
แซ่บมากเลย
แซ่บมากเลย
กินอีก ไปบาดนี้เฮาไปต่อครับพี่น้องไปหาเบิ่งอีกเนาะเป็นเที่ยนี่
จ้า
ทางนี้ให้นางจัดการเลย
ไปรอเบิ่งอีกจักหน่อยจ้า เที่ยมมาอีกเนาะ
ไป
ไปจู
รีบไปลูก
จูดี้
มามามา
เย็นจนว่าอยากลุกเลยจูดี้อ่ะ
มามามา
ป่ากอไผ่ด้านหน้านี่ผมหาเบิ่งแล้วเนาะครับ บ่มีเลยเนาะ ใช้เวลาไปพอสมควรครับ เดี๋ยวไปต่อ หาไปเรื่อยครับ ไปต่อครับ หาขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ มันเทื่อได้อีกครับ ลองมา เห็นบ่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ คันบ่มีพ่อสิพาไปป่าใหม่ นี่หยังน้องแพรว <laughs> บักหญ้าติดกางเกง <laughs> บักหญ้าอีหยังล่ะหั่น
นี่หมากหญ้า
<laughs> เอ้า คือบ่มีวะ ปกตินำกอไผ่ไร่จั่งซี้น่าจะหลายนะ หาดีๆ เฮาหามาประมาณ 50 เมตรแล้วครับพี่น้อง บ่มีเลยเนาะ ก็ป่ายางป่านี่ยาวอยู่ครับ เดี๋ยวหาขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่ดีจนเมื่อยแล้ว <laughs> ได้อุ้มเอา หาดีๆ เด้อ หางเทื่อเขาอยู่ต่ำๆ จ้า ป่ายางงามๆ ครับ ร่มรื่นดีเนาะ
พ่อตุ้มซอยลูกแน่
<laughs> หญ้าติดเบิ่งพ่อออกให้
ติดเสื้อหน้ามันแพง
หญ้าติดแบ่มั่งหั้นแล้วนี่ <laughs> เต็มเลยครับพี่น้อง ไป จั่งไปเอาออกอยู่บ้านก็ได้ดอกลูก <laughs> พาเข้าป่าเข้าดง ช่วงเช้าๆ ฟ้าครึ้มว่าแม่นฝนจะตกนะครับพี่น้อง สายๆ มาก็แดดออกแล้วครับ แต่ว่าก็ยังลมอยู่เนาะ นี่หยังอะ เซ่ ฮังใหญ่เลยติ เซ่
แนมมา
ป๊าด พี่น้อง ปื๊ด
เออ แนมมาตำตาเลย
เอ้า คืออยู่โล่งคักแท้วะ ป๊าด พี่น้อง ผมสิให้เบิ่งครับ ใหญ่เลยครับ ป๊าด มันใหญ่กว่าอยู่ป่าปาล์มตินี่น้องแพ้ว
ก็อยู่โล่งๆ จังเหรอ อีหยังดำๆ ป๊าด มาซั่น
เอาเพิ่นมากรีดยางเพิ่นบ่เห็นบ่วะ ใหญ่เลยครับ เต็มจอเลย
เต็มจอ
เอาง่ายพร้อมเนาะครับพี่น้อง ง่าเดียวๆ เลย ป๊าด มีอยู่ตัวนี้น้องแพ้ว มันจะบ่มี
เนาะ
ป๊าด เฮาย่างมาประมาณเกือบกิโลพี่น้อง
ย่างมาจนเมื่อย
<laughs>
เอาสิกลับแล้ว
จนเกือบจนสุดป่ายาง โอ้ ฮังใหญ่ครับ ไปจัดการเฮา โอ้ เอาฮังนี้ ฮังนี้ คันแม่นมีน้ำหวานหลายเฮาพอเลยเนาะ ห้องไงครับ พากันถือบางอย่างครับพี่น้องเต็มเสื้อเต็มผ้าเลยเนาะ
ต้องมาถือเลย
อีพ่อก็ถือคือกันลูกเดี๋ยวอีพ่อพาเอาห้างนี่แล้วอีพ่อพาเมีย
ขั้นขั้นขั้น
เก็บออกอยู่เฮียน
ขั้นมาสั่น มา
ขั้น
นะพี่น้องเขาจัดการเอาห้างนี้
ไม่ไหวย่างกลับไม่ไหว
อีหล่าอีหล่าอย่าอยู่ใกล้นะลูกอีหล่าอย่าไปปุ่นนะ ห้างไง
น้องแย้มเมื่อย
อย่างอันตราย
ย่างกลับบ่ไหวแล้วว่าซั่น
ขั้นไม่ไหวแล้ว
เฮาก็ย่างมาไกลคักเนาะ
โอ้มันกิโลหนึ่ง
ว่ามันสิบ่มีเนาะ
มีที่นั่งไปสั่งห้างอยู่ไกลๆเด้อไอ้หามสั่งไก่
ไปสั่งห้างอยู่บ้านพุ่นเลยเนาะลูก จังซี่ล่ะเข้ามาหากับอยู่น้ำผงน้ำปลาเสียลูก
สวนเฮาเลยไปสั่ง
เออ
สะอ่อน
บ่คิดว่าจะมีเนาะจ้ะป๊าดอยู่เป็นแปลน
แต่หัวน้ำหลายที่น้องแพ้ว
ย่างมาก็
ปูอยู่นะ
แนมเบิ่งอีหยังดำๆว่าซั่นตำตาพอดีเลยอู้
เดี๋ยวเขาเป่าเบิ่งก่อนเนาะว่าเขาไว้ข้างในบ่
จ้า
ให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆครับป๊าดแม่นี่แน่นเปี้ยเลยไงคักสุดยอดเลยหั่งนี่
ระวังเด้อลมก็แฮงๆป๊าด
โอ้
นี่คัก
โอ้ไงเลยน้ำหวานบ่รู้ว่าจะมีบ่มีนะน้องแพ้ว
ขาวจุนพูนเลยจ้ะเอาถึงบ่ล่ะพี่
ถึงอยู่สบายเลยข้างนี้
โอ้ตัดเอาง่ายๆเลยจ้ะหนีบได้บ่ล่ะงานใหญ่อยู่เด้อุ้ย
อู้น้ำหวานอู้น้ำหวานนี่อู้
น้ำหวานหลายบ่
แม่นเปี้ย ปาดวันจะบ่มีน้ำหวานพี่น้อง
ป๊าด
นี่หลายอยู่
สะออนจ้ะใหญ่คักป๊าดใหญ่กว่าหน้าพี่ตุ่มอีก
สุดยอด
ป๊าดหัวน้ำหวานแหม่
แม่นเปี้ยเลย
อู้
พี่น้องเบิ่งนี่
ป๊าดพุ่นน่ะจ้าหัวน้ำหวานโอ้
ป้าตุ้มอยากกินน้ำหวาน
ป๊าด
บ่ทันได้อิ่มบ่หั่งนั่น
ทางนั้นเมียนผู้เดียวเบิดบ้านได้อิ่มอยากกินอีกก็สั่นเอามา
จ้าจ้าเดี๋ยวสิพ่อแม่เขาออกก่อน
พ่อแม่ออกก่อนลูกพ่อแม่เขาออกก่อน เปิดหัวน้ำบาน ไปเบิ่งใกล้ๆนำกันจ้า โอ้
ตรงนี้คือจังดอกไม้
เนียนเลยเนาะ หัวน้ำหวานปิดตาเบิดครับ
พุ้นนะ
ฮังกะใหญ่
โอ้ คักคักคัก
สมใจอยากเพิ่นแล้วบัด
คุ้มค่าเลยจ้า ฮังนี่
อยากไปจกอันนี้ออกมา
พอแล้วล่ะครับพี่น้อง ได้สองฮังแล้ว
จ้า
ฮังใหญ่แล้วเนาะ น้องแย้มกับค่ายครับ ผ้าหม่นปลาดูหลาย
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะเอากลับไปฝากพ่อกับแม่อยู่บ้านนำเนาะ
จ้า
ไปเฮา
ไป
ไปลูก ไป อุ้มมาน้อง
แม่ลูกอยากดึงหัวมันออกมา
สิตอดเด้อ นั่น
ไป อุ้มมาน้องเด้อ
แต่มันบ่ตอด ไปจู จูไป
ขากลับครับพี่น้อง พ้ออีกฮังเนาะครับ ตัวอยู่สูง บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ฮังนี้บ่ทันได้ใหญ่ครับ เอาไว้ให้เขาใหญ่ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องมาเอาครับ <laughs> สองสาว
โอ้ หนัก
หนักบ่
หนัก หนัก
เดี๋ยวเอาไปฝากพ่อกับแม่ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแย้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอครับ
อันนี้มัน
มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย